ปัวโปยที่ใครๆก็รู้จักกันดีว่าเป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับเทพเจ้า ซึ่งตอนนี้สุสานบูชาอัฐิแห่งหนึ่งในนครไทหนานก็ได้นำมาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับเทพเจ้าจริงๆ โดยนำมาเป็นส่วนหนึ่งของการคัดเลือกพนักงานประจำสุสานเงินเดือนเริ่มต้นที่ สี่จุดเจ็ด หมื่นเหรียญไต้หวัน คุณหลี่หวังซิงผู้อำนวยการเขตหยงคังไทหนานบอกว่าเราอัญเชิญพระกสิติคันโพธิสัตว์ มาร่วมคัดเลือกพนักงานด้วย สุสานอัฐิแห่งนี้ในหยงคังนะครับก็รับสมัครลูกจ้างทำงานในสุสานอัฐิทั้งดายหญ้าและทำความสะอาดเงินเดือนและค่าตอบแทนรวมๆแล้วตกเดือนละ สี่จุดเจ็ด หมื่นเหรียญไต้หวันทีเดียวเพราะว่าต้องทำงานอยู่กับพระกสิติคันโพธิสัตว์ทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องมีการคัดเลือกลูกจ้างให้ท่านมีส่วนร่วมในการคัดเลือกด้วยคุณหลีบอกเหตุผลนะครับว่าต้องทำงานในที่ที่มีการบูชาเจ้าด้วยจึงต้องให้เจ้าเนี่ยมามีส่วนร่วมในการคัดเลือกด้วยคนที่จะมาทำงานกับเราเจ้าก็จะเป็นผู้สัมภาษณ์ด้วยนะครับผู้ผ่านการคัดเลือกต้องปัวโปยให้ได้หงายกับคว่ำติดต่อกันสี่ครั้งคะแนนเต็มสิบสองคะแนนรวมกับคะแนนสอบข้อเขียนมีคนสมัครแปดคนผู้ผ่านการคัดเลือกของเจ้าก็คือคุณหวังอายุห้าสิบสามปีคุณหวังบอกว่าปกติก็ไปไหว้เจ้าก็ปัวโปยอยู่แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่สมัครงานต้องใช้วิธีนี้ กฤษณัย แสประภาสรายงาน